บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบเจ็ดจุดสองห้า ตารางเมตร ชั้นที่หนึ่ง ก่อนทางเข้าบ้านจะเจอกับเฉลียง เข้าไปจะเจอกับส่วนของผู้สูงอายุ รับแขก รับประทานอาหาร ห้องเก็บของ ห้องครัว ห้องส้วม ห้องน้ำ และส่วนของพื้นที่ซักล้าง ในส่วนของชั้นสอง จะมีห้องนอนจำนวนสองห้อง ห้องน้ำรวมหนึ่งห้อง และพื้นที่เก็บของ ผังทาวน์เฮาส์สองชั้น มีพื้นที่รวมทั้งหมด สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า ตารางเมตร จำนวน สามสิบ ครัวเรือน
อาคารชุด อาคารชุดจะแบ่งเป็นสองไทป์ ไทป์ เอ ขนาด สามสิบ ตารางเมตร สำหรับผู้พักอาศัยจำนวน สองถึงสี่ คน มีห้องนอน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีพื้นที่ครัว พื้นที่รับแขก ไทป์ บี ขนาด สี่สิบ ตารางเมตร สำหรับผู้พักอาศัย สี่ถึงหก คน จะมี สอง เตียงนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ตู้เสื้อผ้า พื้นที่ครัว ระเบียง พื้นที่นั่งเล่น แปลนอาคารชุดที่หนึ่ง ชั้นหนึ่ง จะมีห้องนอนไทป์ เอ จำนวน สี่ ห้อง ไทป์ บี จำนวน สอง ห้อง ชั้นสอง จะมีห้องนอนไทป์ เอ จำนวน สี่ ห้อง ไทป์ บี จำนวน สอง ห้อง แปลนอาคารชุดที่สอง ชั้นหนึ่ง จะมีห้องนอนไทป์ เอ จำนวน สอง ห้อง ไทป์ บี จำนวน หนึ่ง ห้อง และมีพื้นที่ส่วนกลาง หนึ่ง พื้นที่ แปลนอาคารชุดที่สอง ชั้นสอง จะมีห้องพักอาศัย ไทป์ เอ จำนวน สี่ ห้อง ไทป์ บี จำนวน สอง ห้อง